สังเกตคิ้วนะ น้องจะเคลียร์ตรงไรผมตรงนี้ให้นะ เอาลูกกลิ้งตรงเนี้ย เคลียร์ไรผมตรงนี้นะ เนี่ยหมุนอย่างนี้เบาๆทุกคนดูนะ น้องจะทำให้ดูมายากล เคลียร์ไรผมเบาๆแบบเนี้ย ทุกคนดูนะ จับตา จับตาดูหางคิ้วข้างนี้ให้ดีๆ จับตาดูหางคิ้วข้างนี้ให้ดีๆ อ่ะ ทุกคนดู จับตาดูนะ น้องกำลังเอาลูกกลิ้งตัวเนี้ย กลิ้งบนบริเวณขอบไหล่ผมที่หน้าตรงนี้ นะ นี่ขอบไหล่ผม แล้วเขามีน้ำมันด้วย ทุกคนดู อ่ะดู ทุกคนเห็นอะไรบ้างตอนนี้ น้องกำลังเคลียร์บริเวณไหล่ผมเลย เวลานวดตามแล้วมันปวดหน้าค่ะ ปวดแบบไหนคะ เวลานวดตามแล้วมันปวดปวดหน้า แปลว่ากล้ามเนื้อหดเกร็งมายาวนาน ไม่เคยคลายกล้ามเนื้อ กรดแลคติกคั่งอยู่ในผิวหน้าเยอะมาก มันเลยทำให้อาการของเรามันสะท้อนออกมาว่าเราเจ็บ ทุกคนดูนะคะ เราเกร็งหน้า ทุกคนเห็นอะไรบ้างตอนนี้ น้องเห็นแล้วนะ น้องเห็นชัดแล้วนะตอนนี้อ่ะ กลิ้งนะ กลิ้ง กลิ้งเบาๆแบบนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง จะกลิ้งให้ดู แต่อย่าทำต่อไปดีมากเลย ให้มันอ่อนตัวลงเดี๋ยวมันจะหายเจ็บค่ะ คุณ Happy Friday ค่ะ พอเราอ่อนตัวพอมัดกล้ามเนื้อมันคลายตัวค่ะ มันจะทำให้เราแบบสบายหน้า เห็นอะไรบ้างตอนนี้ อ่ะ ดู ดูชัดๆ จะดูแบบหน้าจอให้นิ่งๆ ใครเห็นอะไรมากกว่าหางคิ้ว ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวมากเลยค่ะ ลดอาการผมร่วง ลดอาการผมคัน ลดอาการหนังศีรษะคันแห้งนะ ลูกกลิ้งอ่ะ ตาตึง ตราตึงหรือว่าตาตึง <laughs> อ่ะ ดูให้ดี แก้มหน้ากระชับ แถมหน้ากระชับใช่ คิ้วเด้ง หนังตายกโยยีเลิศ พี่มิชิดูเก่ง แก้มแน่น อ่ะ ทุกคนดูนะ น้องแค่เคลียร์หนังศีรษะนะ น้องยังไม่ไปตรงอื่นนะ น้องแค่เคลียร์หนังศีรษะนะ ทุกคนดู ใช่ แก้มยกถูกต้อง หางตายกถูกต้อง แก้มยก อ่ะ ดู แค่เคลียร์หนังศีรษะนี่นะพี่น้อง ใช่ โอ้ย หมุนตรงนี้มันวิ่งเข้ามาที่ตรงลูกตาเลยอ่ะ มัน มันคือบอกให้รู้เลยว่า นี่คือเส้นประสาทที่มันลิงก์กันกับดวงตา นั่นแปลว่าเวลาที่ปวดตา เวลาที่ปวดหัวแล้วเข้าเบ้าตา จุดนี้คือจุดที่เราต้องเอามานวด เนี่ย ใช้ลูกกลิ้งตัวเนี้ยนวดตรงนี้เลย จุดตรงนี้เลยทุกคน เห็นอะไรอีกคะ บอกหน่อยค่ะ ใครเห็นอะไรอีก ใครเป็นนักวิเคราะห์แห่งประเทศไทย ช่วยบอกน้องหน่อยว่า น้องกำลังกลิ้งข้างนี้ แล้วหน้าซีกนี้เกิดอะไรขึ้น ปากยก อะไรอีกคะ มีใครเห็นเหมือนน้องบ้างตอนนี้ ใครเห็นหูชัดมั่ง ใครเห็นหูข้างนี้ชัด ใครเห็นหูข้างนี้ไม่ชัด อ่ะน้องทำหน้านิ่งๆให้ดู อืม ถูกต้อง แก้มยุบ หน้าเรียวยาวขึ้น ยกขึ้นทั้งซี่ คิ้วยก ข้างนี้เห็นติ่งหูไหม ข้างนี้เห็นติ่งหูชัด เพราะอะไร เพราะหน้ามันยุบลง เพราะหน้ามันยุบลง ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่มองเห็นชัด เพราะอะไรเนี่ย ยิ่ง ยิ่งทำหูยิ่งชัดขึ้น อ่ะ ทุกคน น้องให้ดู ยิ่งทำยิ่งเห็นหูชัดขึ้น ชัดไหมคะ หูชัดไหมคะ พี่ๆค่ะ อ่ะ ดูนะ ดู เห็นอะไรคะตอนนี้ หูตึง <laughs> นะคะ อ่ะ เห็นอะไรอีก เห็นชัดไหมคะ หน้ามันยุบชัดเลยใช่ไหมคะ ใช้ได้นานด้วยนะ แล้วก็อย่าทิ้งขวดเด็ดขาดนะ ถ้าหมดแล้วนะ อย่าทิ้งขวด เอาไว้ไปกลิ้งที่อื่นๆบนตัวเราได้หมดเลย อ่ะ ทุกคนดู น้องจะกลิ้งอีกรอบหนึ่งตรงนี้ให้เบาๆ อ่ะ ทุกคนดูนะ เห็นหูชัดมากตอนนี้ ทุกคนดู เพราะอะไรที่เห็นหูชัด เพราะอะไรรู้ไหม หูที่มันเห็นชัดๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะหน้ามันยุบลง นั่นแหละ อ่ะ ทุกคนดู เพราะหน้ามันยุบลง เราเลยเห็นหูชัด ถูกต้องไหม หน้ามันยุบ เราก็เลยเห็นหูชัด เขาสั่งคนหนึ่งแน่นอน หูเด้ง หน้า อ่ะ ทุกคนดู หน้าข้างนี้ดูเรียวดูแฟบ แต่หน้าข้างนี้ดูบวม ถูกต้องไหมคะ หน้าข้างนี้ดูเรียว ดูแน่น ดูแฟบ แต่หน้าข้างนี้ดูบวม อ่ะ ขออีกหนึ่งรอบ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ ตรงนี้นะ ดูนะ ยิงปืนนัดเดียว ได้นกสิบตัว หางคิ้วยก ใต้ตา หางตาตรงนี้เชิด สรีระด้านที่ทำให้สวยงามขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ นี่ทุกคนดู นี่นะคะ ที่มันดูเยิ้มๆคือน้ำมันที่อยู่ในขวดเนี้ย มันออกมา ชอบยิงปืนนัดเดียวได้นกเป็นร้อยตัวนี่แหละนะคะ ยิงปืนนัดเดียวนี่แหละค่ะ ดูหางตานะคะทุกคน ต้องล้างออกไหมคะ กรณีที่เราทำแบบนี้ก่อนอาบน้ำก่อนสระผมอะทำแบบนี้แล้วทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที มันจะบำรุงรากผม มันจะกระตุ้นเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้หลุดออก แล้วมันจะกระตุ้นเซลล์ใหม่ให้เกิดขึ้น โอเคเนาะ แล้วก็อาบน้ำสระผมล้างออกปกติ พอล้างจากล้างผม ล้างสระผมเสร็จใหม่ๆ เสร็จปุ๊บ ปล่อยให้ผมหมาดๆ อย่าให้แห้ง ให้ใช้น้ำมันตัวเนี้ยไม่ต้องตะแคง แต่ใช้หมุนแบบเนี้ย อะไรนะ ลองทำตามแก้มข้างหนึ่งจะยุบลง แก้มข้างหนึ่งจะปกติดี จะอยู่นานไหมคะ ก็อยู่นานค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เราก็ต้องกิน เราก็ต้องใช้ชีวิตของเรา มันก็เกิดการไหลเวียนหมุนเวียนเหมือนเดิม แต่มันอยู่นานนะ นะ ดูค่ะ ดูคิ้วตอนนี้คือยกหนักมากทุกคน คิ้วยกเชิดเจิดจรัสมากเลยค่ะ พี่ๆ ต้องต้องทำทุกวันหรือเปล่าคะ ไม่ควรทำทุกวันค่ะ นะ สักสามหรือสี่วันทำครั้งหนึ่งก็พอ รากผมเราไม่ควรกระตุ้นเขาทุกวัน อนุญาตให้เขาได้เกิดใหม่ อนุญาตให้เขาได้ซ่อมตัวเอง อนุญาตให้เขาได้จัดการกับตัวเอง เนี่ยทุกคนดู เนี่ยน้องกลิ้งมาถึงตรงนี้แล้วนะ กลิ้งมาถึงตรงนี้ล่ะ เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกคืออะไรคะ เล่นมายากลค่ะ ให้ลูกกลิ้งนวดหนังศีรษะแล้วหน้ายกค่ะ น้องกำลังสาธิตให้ทุกคนดู ทำทุกทำทุกวันที่สระผมนะคะ ใช่ใช่ค่ะ สระผมกี่วันครั้ง เอ้ยไม่ใช่กี่วันครั้ง กี่อาทิตย์กี่กี่อาทิตย์ครั้งก็นั่นแหละค่ะ ใช้ก่อนสระผม แต่ว่าบางคนสระผมทุกวันแล้วก็มาทำก็ไม่ดีนะ ก็ไม่ไหวนะ อืม อ่ะ ทุกคนพร้อมไหม อ่ะ ทุกคนดู นี่ เห็นอะไรบ้าง คิ้วค่ะ คิ้วชี้โก่งโด่งเจิดจรัสมาก หางตาเชิดเลิศหยิ่ง เปลือกตาเชิดมาก แล้วดูนะคะ โหนกแก้มข้างนี้หยิบติด โหนกแก้มข้างนี้ยังหยิบติด แต่โหนกแก้มข้างนี้ทุกคน หยิบไม่ติดแล้วอะแน่นขึ้นเลยอะทุกคนดูนะ น้องหยิบหน้าข้างนี้ให้ดูเห็นไหม เนื้ออย่างนี้เลย ขนาดเพิ่งจะนวดหน้ามานะ นี่ดู แต่ดูข้างนี้ที่หนังศีรษะน้องเคลียร์ไปเมื่อกี้นี้ ทุกคนเห็นไหม น้องยังไม่ทันได้จับหน้าอะไรข้างนี้เลยนะ แต่น้องแค่คลึงหนังศีรษะ ด้วยการใช้ตัวเนี้ย คลึงหนังศีรษะเฉยๆ